แลกเปลี่ยน เกี่ยวกับสถานการณ์ การเมืองสถานการณ์บ้านเมือง และก็รวมถึงสิ่งที่จะต้องมีการ ดำเนินการต่อไปนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมก็ได้ถือโอกาสนี้นะครับในการ ขยายความ สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ทำหนังสือถึงคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่เรามีความเห็นว่าการจัดการเลือกตั้งที่จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นการเลือกตั้งที่ประสบความสำเร็จ เป็นการเลือกตั้งที่เสรีสุจริตเที่ยงธรรมเนี่ย ควรที่จะเป็นเป้าหมายของการจัดการเลือกตั้งครั้งต่อไป นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมได้เดินหน้าทำอยู่ในขณะนี้ก็คือ พยายามที่จะหาคำตอบ ที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นเช่นนั้น คือเป็นที่ยอมรับของของประชาชนนะครับ ได้มีการนำเสนอ บางเรื่องที่เราเห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูป ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งน่าจะมีอำนาจและอยู่ในวิสัย ในการที่จะออกกฎระเบียบต่างๆเพื่อสร้างความมั่นใจ ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งได้มากขึ้น แต่ปัญหาใหญ่ ที่ได้แลกเปลี่ยนกันก็คือว่า ทั้งกกต.และก็ทางผม ก็ยังมองเห็นว่า บรรยากาศของบ้านเมืองเนี่ยจะทำให้การเลือกตั้ง ประสบความสำเร็จด้วยความยากลำบากอย่างมาก นะครับท่านกกต.เองก็เคยได้แสดงทัศนะต่อ สาธารณะเช่นเดียวกันว่า แม้ว่าท่านจะมั่นใจว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้ง แล้วไม่โมฆะด้วยเหตุผลเดียวกับสองกุมภา แต่ก็ยังมีความเป็นห่วงว่า จะสามารถนำไปสู่การแก้ปัญหาคลี่คลาย ปัญหาทางการเมืองในขณะนี้เปิดสภาหรือมีรัฐบาลได้หรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ได้ นำเสนอไปว่า สิ่งที่ผมกำลังทำในอีก สามสี่ วันข้างหน้าเนี่ย คือความพยายามที่จะช่วยหาคำตอบให้ตรงนี้ นะครับทาง คณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะได้นำเอาความเห็นตรงนี้เนี่ย ไปสะท้อนกับทางนายกรัฐมนตรี และรัฐบาลซึ่งจะพบปะกับกกต.ในวันพรุ่งนี้อยู่แล้ว นะครับแต่ในส่วนของกกต.นั้นเนี่ย อะไรที่เป็นหน้าที่ ตามกฎหมายของท่าน ท่านก็ต้องเดินหน้าไป นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้มีการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับวันพรุ่งนี้ก็กกต.จะพบกับรัฐบาล นะครับผมก็คิดว่าถ้ารัฐบาลนะโดยเฉพาะที่ท่านนายกกล่าวว่า อยากจะเปิดโอกาสให้กับผมทำงานเนี่ย ก็น่าที่จะได้เอา ความเห็นหรือความห่วงใยที่สะท้อนผ่านกกต.ไปในวันนี้ประกอบการพิจารณาของท่านในวันพรุ่งนี้ด้วย และก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่าเพิ่งปิด ทางเลือกหรือทางออกของประเทศที่จะได้มีการนำเสนอเพิ่มเติม นะครับโดยการไป ยึดอยู่กับความคิดที่ว่าจะต้องเร่งรัดให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นทั้งๆที่ยังไม่มีคำตอบให้กับประชาชนในวงกว้างในเรื่องของการปฏิรูป หรือการจะเลือกตั้งที่มีบรรยากาศที่จะแตกต่างจากการเลือกตั้งสองกุมภาที่ผ่านมาได้อย่างไร นี่ก็เป็นสาระที่ได้พูดคุยกันโดยสรุปนะครับเดี๋ยวทางกกต.คงจะได้ให้ข่าวด้วยครับ
แต่ดูเหมือนว่าทางกปปสเองเขาก็เหมือนกับว่าไม่เห็นด้วย แต่ว่ายังไม่ได้พูดชัดเจนนะคะแต่บอกว่าคือไม่ไม่เอาแนวทางใดๆทั้งสิ้น ตรงนี้เหมือนกับว่าพอไปเจรจากับหลายๆฝ่ายแล้วมันจะเกิดประโยชน์นะคะในเมื่อกปปสที่ตอนนี้ก็เป็นคู่ขัดแย้งกับรัฐบาลไม่เอาด้วย
คือผมว่า <coughs> ผมว่าขณะนี้เนี่ย ยังไม่มี การนำเสนอสิ่งที่เป็นข้อเสนอเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็คิดว่า อย่าเพิ่งปฏิเสธเพราะยังไม่รู้เลยว่าข้อเสนอคืออะไร นะครับผมก็เพียงแต่บอกว่าข้อเสนอผมเนี่ยเป้าหมายสุดท้ายปลายทางคือการปฏิรูป แต่เป็นการปฏิรูปที่เกิดขึ้นได้ตามรัฐธรรมนูญมีกฎหมายรองรับ นะครับ ผมก็เชื่อว่าเป้าหมายตรงนี้ มันไม่น่าจะขัดกับใครทั้งสิ้น นะฮะเพราะฉะนั้นผมไม่เป็นไรครับผมเข้าใจดีครับทุกฝ่ายห่วงใย นะฮะว่า ข้อเสนอจะมีปัญหามีจุดอ่อน ก็เป็นความเห็นที่สามารถแสดงได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรที่ขณะนี้เราจะต้องไปปิด หรือจำกัดทางเลือกของประเทศครับ
ข้อเสนอของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะ อยากให้ทางคุณอภิสิทธิ์นะคะไปพูดคุยกับทางคุณสุเทพก่อน เพราะว่าเหมือนว่าเป็นแนวทางที่จะร่วมกันปฏิรูปตรงนี้ได้มีการหารือกันไหมคะว่าจะพูดคุยกัน
ผมผมจะเดินอย่างไรเนี่ยนะฮะผมจะดูตามความเหมาะสม แล้วก็ความเป็นไปได้ของการที่จะทำให้ข้อเสนอไปสู่ความสำเร็จ นะครับก็เป็นความเห็นของท่านว่าผมควรจะคุยกับใครก่อนใครหลังแต่ว่าผมจะต้องเป็นคนตัดสินใจ ในการทำงานของผมว่าอะไรที่คิดว่าจะทำให้งานสำเร็จมากที่สุดก็จะไปในทางนั้นครับ
แล้วกับรัฐบาลนะคะ
แสดงว่าหลังจากคุยกับทุกฝ่ายแล้วก็เป็นไปได้ว่าโอกาสสุดท้ายก็คือจะไปคุยกับกปปส
ก็ อีกไม่อีกไม่กี่วันแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวผมเสร็จจากกกต.แล้วก็บ่ายนี้เนี่ยผมก็จะแลกเปลี่ยนกับทางพรรคการเมือง อื่นๆบ้างนะครับเท่าที่จะนัดหมายประสานงานได้บ่ายนี้ก็สองพรรคนะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะมีเพิ่มอีกสักหนึ่งพรรคแล้วก็ จะเข้าสู่กระบวนการของการที่จะจัดทำข้อเสนอแล้วครับ
แล้วกับตัวแทนของรัฐบาลล่ะคะ
ท่านครับในขอขอความชัดเจนว่าข้อเสนอของท่านเนี่ยจำเป็นจะต้องชะลอหรือหยุดการออกกฤษฎีกาที่จะให้มี การเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมก่อนหรือไม่ครับ
ในทัศนะ เบื้องต้นของผมนะ การมีกฤษฎีกา โดยที่ยังไม่มีการมาสร้างบรรยากาศร่วมกันที่จะสร้างความมั่นใจต่อกระบวนการการเลือกตั้งเนี่ย จะทำให้ ประเทศไม่หลุดพ้นจากความขัดแย้ง นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่สามารถที่จะสร้าง บรรยากาศอย่างที่ว่าได้เนี่ย การเลือกตั้งก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหามากกว่าคำตอบ นะครับแต่ว่าทั้งหมดที่พูดเนี่ย ถ้าเราสามารถ แก้ปัญหาได้เนี่ย เลือกตั้งเร็วก็ดีกว่าเลือกตั้งช้า นะครับแต่ถ้าเลือกตั้งเร็ว แล้วก็ขัดแย้งกันต่อ กับเลือกตั้งช้าสักนิดนึงแล้วมันสงบเนี่ยผมว่าผมมั่นใจนะว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ช้าสักนิดนึงแต่ให้มันเรียบร้อย
คือเนื่องจากเจตนาที่กกตนัดคุยกับรัฐบาลในวันพรุ่งนี้คือกำหนดวันออกกฤษฎีกา
กกต.มีหน้าที่ฮะ กกต.มีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมาย ท่านก็ทำหน้าที่ของท่าน นะครับแต่ผมคิดว่าท่านก็ได้สะท้อน ความห่วงใยความเห็นแล้วก็ ท่านก็ได้ไปแลกเปลี่ยนกับฝ่ายอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะพรรคการเมือง ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็ได้ครับว่าก่อนวันที่สองกุมภาพันธ์ กกต.เคยนัด พรรคการเมืองที่มีสสอยู่ในสภาชุดที่แล้วเนี่ยไปประชุมกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต วันนั้นคือก่อนวันที่สองกุมภาพันธ์ ทาง กกต.เนี่ยได้เสนอต่อที่ประชุมชัดเจน ว่าการเดินหน้าไปสู่วันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยท่านคาดการณ์ว่าจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง ถามความเห็นพรรคการเมืองผมจำได้ว่าพรรคการเมืองเนี่ยแบ่งออกเป็นสองฝ่าย แล้วสองฝ่ายนี้ไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งมีเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ คือสองฝ่ายก็คือฝ่ายหนึ่งบอก เลือกไปเถอะ อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าถ้าจำเป็นจะต้องมาตั้งหลักกันใหม่เขาก็ไม่ขัดข้อง กกต.ก็เอาสิ่งนี้ไปหารือกับรัฐบาลจำได้ไหมครับหลังจากที่ไปหารือกับศาลด้วยซ้ำ ศาลก็ชี้ว่าถ้าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรจะต้องทำอย่างไรทางกฎหมายเนี่ยแต่วันนั้นรัฐบาลก็ตัดสินใจว่า เดินต่อ กกต.ท่านก็ต้องทำหน้าที่ตามกฎหมายเมื่อรัฐบาลบอกเดินต่อเพราะสุดท้ายไปผูกพันกับการตราพระราชกฤษฎีกา ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือบ้านเมืองก็อยู่ตรงนี้ครับ ผมก็อยากให้ทุกคนมีบทเรียน นะครับวันนี้กกต.ก็ยังต้องทำหน้าที่ของท่านแต่ผมก็ได้ยินเสียงชัดจากกกต.ว่าท่านก็ได้สะท้อนในการประชุมกับพรรคการเมือง สัปดาห์ที่แล้ว นะฮะท่านก็ได้สะท้อนให้พรรคการเมืองทราบว่า ถ้าอยากจะเลือกตั้งกัน ตามกำหนดเวลาอย่างนี้อย่างนี้นะ กกต.ก็จะไปจัดให้ แต่กกต.ก็ยังมีความห่วงใยว่าเลือกไปแล้วจะไม่สำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าข้อเท็จจริงตรงนี้มันปรากฏชัดอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่ารัฐบาลจะตัดสินใจอย่างไร นะครับถ้ารัฐบาลตัดสินใจว่า ไม่เป็นไรก็เลือกไปเถอะเนี่ย ผมก็บอกว่าอะไรที่ทำให้รัฐบาลคิดว่าครั้งนี้มันจะเป็นคำตอบไม่ใช่เป็นปัญหา
จริงหรือไม่โทษนะจริงหรือไม่ถ้าเป็นไป
ปัจจัยที่ทำให้การเลือกตั้งไม่
เป็นไปตามแนวทางของท่านนี้พรรคประชาธิปัตย์ยินดีจะลงสมัครโดยไม่ต้องกังวลกับกปปสว่าจะจะว่ายังไง
คือถ้า ฝ่ายต่างๆตอบรับนะ ฝ่ายต่างๆตอบรับเนี่ย ผมก็ต้องให้พรรคประชาธิปัตย์ตอบรับ ถูกไหมครับ
ตอบรับเรื่อง หมายถึงพร้อม
เขาเขาถามว่าถ้ามีข้อเสนอไปแล้วในฝ่ายต่างๆตอบรับแล้วพรรคประชาธิปัตย์ว่าผมก็บอกพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องตอบรับสิครับ
ไม่หมายถึงว่าข้อเสนอที่อาจารย์บอกเนี่ยเตรียมที่จะทำทำออกมาเนี่ยจะประมวลแล้วออกมาได้เมื่อไหร่ที่จะ
ก็เนี่ยไม่กี่วันนี้ครับ
ภายใน ภายใน
น่าจะน่าจะภายในสัปดาห์นี้แหละครับ
อาจารย์คะภายในกี่วันที่ที่เหลือเนี่ยค่ะ
ภายในภายในสัปดาห์นี้
การจะจะจะ
สัปดาห์นี้เหลือกี่วันล่ะ
ไปเพื่อพูดคุยเป็นเจรจากับนายกรัฐมนตรีกับข้อเสนอที่เรา
เดี๋ยวจะดูอีกทีฮะว่ารูปแบบที่จะนำเสนอที่เหมาะสมที่ จะได้ใช้เหตุใช้ผลกัน
แต่ก็
นะครับคือวันนี้เนี่ย ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ จากปฏิกิริยาหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย ความขัดแย้งในสังคมสูงมาก ความหวาดระแวงสูงมาก ผมเองผมก็ยอมรับผมเป็นนักการเมืองเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยคนก็หวาดระแวงอยู่แล้ว ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับผมก็หวาดระแวงตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว ฝ่ายที่อยู่ฝ่ายเดียวกับผมพอผมเดินออกมาเหมือนกับไม่เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาก็หวาดระแวงผมอยู่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นการนำสิ่งที่จะเป็นข้อเสนอ ซึ่งมีรายละเอียดเยอะ จำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจ ว่าแต่ละข้อเสนอมันเกี่ยวพันสัมพันธ์กันอย่างไรและมันจะเป็นไปตามความปรารถนาของฝ่ายไหนหรือว่ามันจะไม่ถูกใจตรงไหนอย่างไรเนี่ย มันไม่ใช่กระบวนการที่ง่าย นะครับถ้าเราเลือกวิธีการ ที่จะนำเสนอแล้วก็เพียงแต่ทำให้ทุกคนก็ มีปฏิกิริยาตอบกลับมาแค่เพียงว่าไม่ถูกใจไม่เอา มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร นะครับเพราะฉะนั้น ขอเวลาตรงนี้เท่านั้นเองที่ว่าเมื่อผมจัดทำข้อเสนอเนี่ยผมก็ต้องคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะนำเสนอและอยากให้สังคมใช้เหตุใช้ผลกับมัน นะครับ เป็นไปได้เนี่ยใช้เวลาสักวันสองวันสามวันก็ยังได้หรืออยากจะซักถามอะไรเพิ่มเติมก็ได้ มากกว่าที่จะบอกว่ารับหรือไม่รับ โดยที่ไม่เอาเหตุเอาผลมาวางกัน นะครับแล้วผมก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยากมากนะครับไม่งั้นมันก็คงไม่เดินมาถึงจุดนี้ แต่ว่า ถ้าไม่รับเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมคาดหวังอย่างน้อยที่สุดก็คือต้อง ช่วยบอกเหตุผลกับสังคมว่าที่รับไม่ได้เนี่ย เพราะอะไร นะครับ
อาจารย์ก็ในในส่วนที่จะ มีการ ที่จะหารือกับ ทางด้านของกกตค่ะได้มีการขอกกตไหมคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยบอกรัฐบาลว่า
กกต.ท่านก็บอกว่ากกต.ท่านก็บอกว่าท่านก็จะไปสะท้อนสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยให้ท่านนายกได้รับทราบด้วย นะครับแต่ว่ากกต.เนี่ยก็ต้องจำกัด บทบาทของท่านในส่วนที่เป็นอำนาจหน้าที่ของท่านตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ นะครับแต่การตราพระราชกฤษฎีกาหรืออะไรต่อไปเนี่ยอย่างไรก็เป็นอำนาจของทางรัฐบาลอยู่แล้วนะครับหลังจากที่หารือกับกกต.ครับ
แต่ทางกกตค่ะมีการมองว่าถ้าเกิดการ
แต่ถ้าถามเรื่องกกต.เดี๋ยวให้ท่านตอบเองนะครับ <laughs> ถามเรื่องกกต.เดี๋ยวให้ท่านตอบเองเดี๋ยวท่านมาตอบอยู่แล้วนะครับท่านจะขอประชุม ใช่ถูกถูกต้องครับถูกต้อง ฝ่ายไหนครับ คือ คืออย่างนี้ฮะ ปัญหาเวลานี้เนี่ย เวลาผมเดินทำงานเนี่ย แล้วก็ไปนำเสนอไปพูดคุยไปแลกเปลี่ยนเนี่ย หลายคนพยายามจะตีความว่าเป็นเรื่องเจรจาต่อรอง ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่การเจรจาต่อรอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เจอกับคู่ขัดแย้งที่ว่าเนี่ย ผมจึงต้องระมัดระวังมากว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะไปเจรจาต่อรองอะไรกับเขาผมเสนอกรอบ วิธีการที่จะนำบ้านเมืองเนี่ยกลับสู่ภาวะปกติให้มากที่สุดโดยมีการปฏิรูปตามรัฐธรรมนูญสำเร็จอยู่ที่ปลายทาง เพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมจึงต้องไปพิจารณาว่ารูปแบบไหนที่จะทำให้คนสบายใจ เพราะเดี๋ยวคนก็บอกว่าเอ๊ะจะไปต่อรองผลประโยชน์อะไรกันเนี่ยผมไม่มีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ทุก ทุกกลุ่มที่ผมไปพบอะไรเนี่ยก็เป็นการไปพบโดยเปิดเผย เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ามีการจะไปเจรจาพบปะอะไรกันลับๆเนี่ยขอเรียนว่าไม่มีโดยสิ้นเชิงเด็ดขาด
แล้วที่บอกหารือพรรคการเมืองเนี่ยครับจะมีหารือกับพรรคการเมือง
ครับ กับพรรคการเมืองเนี่ยก็เนื่องจากว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้มีโอกาสเข้าไปประชุมนะฮะวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมา มาพูดคุยกับทางกกต.ผมก็คิดว่าผมก็ควรจะได้พูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นเขาด้วย
รวมถึงพรรคเพื่อไทยด้วยไหมครับ
นะ ก็จริงๆพรรคเพื่อไทยกับรัฐบาลเนี่ยผมว่าก็ อยู่ในวิสัยที่จะตัดสินใจในขั้นสุดท้ายอยู่แล้วล่ะครับ
มีข่าวว่าการออกมาเคลื่อนไหวของท่านครั้งนี้เนี่ยเบื้องหลังมีระดับสูงกว่า
ครับ ไม่จริงครับ
ตกลงกันแล้ว
ไม่จริงครับ
อาจารย์คะแนวทางนี้อะค่ะได้วางกรอบไว้ไหมคะว่าเลือกตั้งอาจจะต้องมีกำหนดระยะเวลาเดือนไหน
อีกไม่กี่วันก็รู้แล้วครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์คะ อาจารย์คะคือยังไงก็จะไปพบนายกแน่นอน